โอเคครับทุกคนจุกสวัสดีครับทุกคนอยู่กับลูกชาวนาเซาะกราวนะครับผมวันนี้ก็มาหานะครับมาเจอ ผู้รับเหมาพี่น้องเนี่ย ผู้รับเหมาแกวันนี้สัมภาษณ์แกหน่อยโอเคกำลังคุยโทรศัพท์เดี๋ยวมาอยู่กับ ทีม
ลงแล้วมาลงตอนเช้าเนี่ย
เหมาสระนะครับเนาะแกก็จะเดินรับเหมาสระอย่างนี้นะครับเป็นอาชีพเสริมของแกนะครับ
ไปจับไม่รู้ตอนอาเช้า
หลังจากที่แกทำนานะครับ
ไม่รู้แหละเนี่ย
เสร็จแล้วตอนนี้ครับเจ้าของแกนะครับแกเหมาสระประมาณ100 กว่าสระแล้ว
คนเจ้าหยมนะ
นี่อันนี้เหมามาดมถามแกหน่อย
อันนี้เหมา4,000
อันนี้เหมา 4,000 พี่น้องนะครับแก เหมากับเจ้าของสระนะครับ 4,000 นะครับตอนนี้แกกำลังลงอยู่เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับเนาะ ว่าจะได้กำไรหรือว่าขาดทุน
นั่นแหละคอยดูก่อนดูปลาก่อนนั่นดู
ไปดูก่อนนะครับแกเหมาตลอดเนาะ เวียก็บ้างก็ได้คละเนาะ
จ้า
ได้กำไรบ้างขาดทุนบ้างนะครับเนาะก็โอเคนะครับว่าเองมือมเคยเนาะ
ร้อยสระแล้วแหละ
100 กว่าสระนะครับแกเหมามานะตั้งปีนี้เป็นอาชีพเสริมนะครับ
น่าจะร้อยกว่าสระแล้ว
อาชีพแกก็ทำนาเหมือนกันเนาะ
จ้า
อาชีพทำนานะครับ หลังจากทำนาเสร็จก็จะเดินรับเหมาสระนะครับเฮ้ยก็อยู่ได้มั้งเรามา100สระเลยนี่เนาะ
อืม
มาจากบ้านก็ไร่คละให้เนาะ
พอได้บ้างแหละ
มันก็พอได้บ้างนะพี่น้องโอเคครับเดี๋ยว เรามาลุ้นกันนะครับเราว่าเกมเหมา 4,000 นะครับจะได้ปลาเยอะแค่ไหน ไปพี่น้องไปชมกันเลย โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับสระ น้ำก็เริ่มแห้งแล้วครับฝั่งนี้นะครับ เริ่มแห้งแล้วพี่น้อง ตัวเล็กครับก็อันนี้ตัวเล็กนะครับเซียนปลาพี่น้องก็จะ เริ่มจับปลาเดี๋ยวรอก่อนให้มันแห้งก่อนตัวเล็ก ฝั่งนี้เริ่มแห้งแล้วเริ่มเห็นตัวแล้วพี่น้องเดี๋ยว โอ้ยไปแล้วไอ้ตัวเล็กไอ้ตัวใหญ่ตัวเล็กเอ้ยตัวเล็กเร็วๆจะค้างไว้ค้างไว้เร็ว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  นัวนะอ่ำจับวะ ตัวใหญ่กระโดดออกเมื่อกี้แล้วเนี่ย น้อง อะไรอะไรปลาไปแล้วไม่ดูเลย โอ้ยปลาคอใหญ่พี่น้องปลา โอ้ได้เรื่องเจียแล้ววะ น้องเดี๋ยวไปชมปลาคอใหญ่พี่น้อง นี่นี่นี่ อู้จรูแล้ววะ เลยโอ้ย นู่นไอ้นู่ ตัวห้อยตัวห้อยตัวห้อย นี่อัน เก่งแล้ววะ <laughs> สู้แล้ววะ จับไตรแล้วสู้แล้ววะ
แม่กระเดาเลย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรอยู่ในขาเดี๋ยวจับให้หน่อยสิเหมือนปลามันมุดเพาะ เอาไม่ใช่ดิ จะนับของปูน ตอนนี้น้ำแห้งแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นกันว่ามีปลาใหญ่ไหม ด้วยตัวเล็กมันจับเอาจับเอาเลยพี่น้องเอ้ย ปืดปืดปลาบืนปลาบืน ปืดไปดูปลาบืนกันพี่น้อง ไปดูตัวเล็กจับปลาบืนสิพี่น้อง ไหนได้ยัง ปาดไปแล้วไปแล้วพี่น้องนู่นอู้อู้อู้ ปลาบืนพี่น้องปลาบืน
ไอ้สองตัว
ดุกน่ารอแม่หนู
บัตรแดง
อ๋อแนวรอ หนูพี่น้องนู่น น้องมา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  เดี๋ยวตั้งกล้องก่อนพี่น้อง จะไปจับบึงเอาเจ้าสบายมือตื่น จับมาโชว์จับมาโชว์
กินคืนกินอะไร
นู่นนู่นมอยมอยมอย เอาเอาเฮ้ย มาตรงนี้แล้วพี่น้อง มาเดี๋ยวลูกชนะจับให้เบิ้ง นี่ไหน น้อง
ดุกยักษ์
ฮะ
แดง
โชว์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 หน่อยเดี๋ยวหันกล้องก่อนหันกล้องก่อน เร็วมั้ง ไหนดุกยักษ์พี่น้องนี่ดุกยักษ์นะครับ จะนึบแม่หนวดดุกยักษ์เอง
ตีดุกนานี่แหละ
ดุกนาอู้ดุกนาคือตัวใหญ่เท่ มาชมกันใกล้พี่น้อง วันนี้มาลุยกันบรรยากาศเก็บแบบสดๆร้อนๆไปเลยอู้จะนึบหน่อยนี่เนาะ ทีมงานแบบพบ ลงทุนจะนับไงเนี่ย น้องนี่ดุกยักษ์ นะครับ เดี๋ยวเราจะไปลุ้นตอนท้ายพี่น้องตอนนี้เดี๋ยวจับปลาก่อนนะครับเนาะ
กระโดดไปตามน้ำไหล
ปลามันกระโดด
ใช่กระโดด
ปลามันกระโดด ไป ดูดิเจอนี่
เจ้าจะวิ่งแน่
โอ้ยอีกแล้วพี่น้อง ต้นแมงเหรอวะ ยอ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 ดู ชั่ว อ่อนอ่อน มันปีจ้ะ โอ้โหนี่เนาะ
จับตัวจับหมดนะเจ้ามันจับอะไร
ยอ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 ไปน้องยอ ธรรมดาโอ้ยยอยอยอย เด้งเด้อระวังเด้งเด้อ นู่นให้เลยจ้ะ โอ้พี่น้อง ว่าเก่งจนนับ อันตรายแรงนี่ โอเคครับทุกคนอยู่กับลูกชาวนาเซาะกราวนะครับเนาะวันนี้ก็ พามา นี่ครับผม อยู่กับทีมเหมาสระนะพี่น้องเนาะก็แกเหมาสระนะครับสระนี้ประมาณ 4,000 พี่น้องเดี๋ยวมาลุ้นกันว่า แกจะได้ปลาหลายปันไดนะครับพี่น้อง ตอนนี้กำลังจับอยู่นะครับเนาะโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดู ปลาเขาอยู่นู่นพี่น้องบนรถนะครับเนาะเดี๋ยวไปดูว่า ได้เยอะไหมครับปลาวันนี้ ไปพี่น้องไปเบิ้งกันโลด พี่น้องปลาไปแล้วปลาไปแล้วไปวิ่งตามวิ่งตามวิ่งตาม เรามาตามดูผลงานกันพี่น้องว่าปลา มันจะได้ปลาใหญ่ไหมพี่น้อง ปืดนี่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  ปืดหล่อจะนับ ปลารอครับปลารอ โอ้อันนี้มันต้นทมปัดกนงตีนสำเนียง2 ตัว 100แน่นอนเลยใช่ไหม
งั้นนี่ทำไมตายล่ะ
อีเบสลอบมันยังไม่ตายหรอกพี่น้องนี่ครับปลาคอใหญ่
ยังไม่ใหญ่
ต้นทมปนานไม่นานนี่ ยังไม่สุด
นี่มันจะไปไหน ไม่ใช่คน
น้องรุ่นๆครับโอ้ยไซส์กำลังงามเลยพี่น้อง
นี่ไทยหยอกปีตูมักลูน
นะ นี่ยมพี่ทูมากิโล
น้ำเอาช่างปลาให้หน่อย
ช่างมาเอา2 ตัวนะครับ2 ตัวโลพี่น้อง2 ตัวโล วันนี้เรากินน้อยเราไม่กินปลาใหญ่พี่น้องนี่ครับ ผลงานนะครับปลาคอปลาคอนะครับพี่น้องนี่ครับโอเค นี่ครับสรุปผลงานกันวันนี้นะครับเนาะ อยู่กับคุณยายอะไรเนาะยาย คุณยายเบือนพี่น้อง
อย่าเพื่อน
ยายฮะ
อย่าเพื่อน
พี่น้องนี่ครับยายเพื่อนนะครับเนาะตอนนี้แกเหมาสระ ประมาณกี่บาทกี่บาท
4,000
4,000เนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็สรุปผลงานนะครับปลาแก พี่น้องนี่
พอได้ไหมนะ
พอได้ไหมฮะ
พอได้
พอได้ไหมถามเจ้าของแกเนาะ
จ้ะ
พอได้อยู่ครับแกบอกว่าพอได้อยู่ปลาดุกเยอะ อ๋อนี่ก็ปลาดุกนะครับเนาะปลา ดุกเล็กนะครับแล้วปลาช่อนใหญ่อยู่ในนี่พี่น้อง
นี่ปลาดุกใหญ่เนี่ยเห็นไหม
นี่ครับปลาดุกอันนี้ปลาช่อนใหญ่ไม่ได้เห็นพี่น้องนี่แกไว้ข้างล่างนี่ครับนี่
นี่เขาขึ้นหมดเลย
นี่พี่น้องนี่ปลาช่อนอยู่ในนี้นะครับเนาะโอ้ดูเวียนเวียน ทุ่มตะกบาลตัวเงียบพี่น้องเห็นไหม นี่ครับปลาช่อนใหญ่ก็เลี้ยงไว้ตรงนี้ครับเนาะ ปลาช่อนใหญ่นี่ก็กิโลละ
120
120นะครับเนาะ
นี่มือแต่เขินจบยังเบิกไอ้มือ
นะ เดี๋ยวพี่น้องมาเดี๋ยวเรามาชมผลงานวันนี้กันนะครับเนาะเดี๋ยวแกจะเปิดให้เราเบิ่ง
มือเขินจ้ะ มือเขิน
โอ้โหเป็นมุ้ย โอ้ลงไปน้องมาเห็นพอแล้วพอแล้วสุดสั้นสุดสั้น น้องพี่น้องเห็นตัวไหมเดี๋ยวเวลารถตัวน้องหนู น้องนะครับตัวใหญ่แกนั่นพี่น้องเห็นหัวมาแล้ว ตัวใหญ่ครับนี่ตัวนี้ตัวละโลเนาะ
จ้ะ
อันนี้มีแต่โลกว่าพี่น้องปื๊ดเสียดายนะครับแกก็จะเลี้ยงไว้นะครับเนาะเราก็จะไม่เห็นตัวปลาพี่น้องโอเคครับ นี่ครับปลาช่อนนะครับเนาะแกก็จะขายกิโลอยู่ที่ยาย
120
120นะครับเนาะตัวเล็กลงมาหน่อยก็จะตัวละ100กิโลละ100พี่น้อง ไซส์มันจะมีไซส์นี่พี่น้องไซส์ซ้ำนี่พี่น้องนี่ มือเคยด้วยโอ้นี่ครับนี่ไซส์ซ้ำนี่ก็กิโลละ100นะครับเนาะแต่ถ้าเป็นรุ่นเมื่อกี้นะครับเนาะ ก็120อันนี้ไซส์อะไรอันนี้ปลาดุกพี่น้องก็จะมีหลายถังอยู่ด้วยนี่
ไหนอันนี้ปลาดุก นี่จะคัดหลายไซส์
นี่ครับปลาดุกเล็กอยู่อันนี้อันนี้อะไร นี่ก็
อันนี้ปลาช่อนเล็ก
ปลาช่อนน้อยพี่น้องปลาช่อนเล็กก็อยู่อันนี้นะครับเนาะก็จะสับไซส์ไปเลยพี่น้องนี่ครับวิธีนะครับเนาะวิธี อาชีพเสริมเนาะครับเนาะของยายเนาะ
จ้ะ
อาชีพแกก็จะทำนาเหมือนพวกเราเลยพี่น้องลูกชนานะครับเนาะหลังจากเสร็จจากการทำนาก็หารับเหมานะครับเนาะ สระพี่น้องอุ้ยสงสัยแกจะรวยไหมนี่
ไม่รู้หรอก
แกบอกไม่รวยพี่น้องแต่ก็เป็นอาชีพเสริมนะครับพออยู่ได้พี่น้องนี่ครับอาชีพนะครับเนาะเหมาสระพี่น้องเมื่อกี้ลูกชนาก็ไปเล่นตมกันกับเพื่อนพี่น้องโอเคครับทุกคนเดี๋ยวลูกชนาวันนี้จะปิดคลิปกันตรงนี้เลยพี่น้องนะครับเนาะลาบรรยากาศ ไตรกรัญพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นปลากรัญนะครับภาษาเขมรก็เอิ้นไตรกรัญพี่น้องปลาหมอน้อยนะครับเนาะแล้วกับบรรยากาศปลาดุกไงพี่น้องนี่ครับผม อันนี้ก็จะเป็นปลาดุกวูอันนี้สุดเลยกระเจ้าพี่น้อง เดี๋ยว
ไหน
เวลาไปกับหอยจุ๊บพี่น้องนี่ครับ ผมขอหอยเชอรี่อันหนึ่งพี่น้องนี่ครับหอยจุ๊บ นี่ครับบรรยากาศแล้วก็จะมีทางนู้นยายเก็บอะไรทางนู้นนะครับยายก็มาช่วยเก็บ
ไปจุก เก็บปลา
ปลากระเอ็ด
ปลากระแยง
อ๋อทางนู้นก็จะเป็นปลากระแยงพี่น้องปลากระแยงภาษาเขมรก็เอิ้นปลากระโจ
เนี่ยนี่ปลาขาวเนี่ย
ปลากระโจ
ไข่อะปลา
อันนี้ปลากระซูบ่
ปลาสูตร
กระสูดใหญ่พี่น้องปลานี่ ครับทุกคนนี่ครับผลงานวันนี้นะครับเนาะ 4,000นะครับเนาะแกน่าจะได้กำไรอยู่นะครับเนาะไม่เยอะแต่ก็พออยู่ได้พี่น้องเนาะแม่นบ่
แม่
แมนแกบอกว่าสั้นนะครับเนาะโอเคครับทุกคนเราก็จะขอจบคลิปซ้ำนี้แล้วพี่น้องจุกะสวัสดีครับ